ผู้ช่วยศาสตราจารย์ เก่งคอมพิวเตอร์เก่งมาก สอบสัมผัสตรา ระยะลุนเป็นนาค อาจารย์ ประจำราชภัฏสุรินทร์ถ้าเราจบแล้วไม่ไปเรียน ราชภัฏไม่เจออาจารย์เลย เชิญครับ
ค่ะ กราบนมัสการพระเดชพระคุณพระครูสังฆรักษ์คุณสุภาจาโรด็อกเตอร์นะคะเจ้าอาวาสวัดหินกองแห่งนี้นะคะแล้วก็สวัสดี คุณครูประจำศูนย์กศน.อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์แล้วก็สวัสดีนักศึกษาทุกคนด้วยความเคารพนะคะ พี่เองเนาะเอาเป็นพี่ดีกว่าหรือน้องก็ได้นะ <laughs> อายุ30กว่าๆเองนะคะค่ะก็มีชื่อว่าดร.ยโสธรา ศิริภาประภากรนะคะเป็นรับตำแหน่งเป็นรองผู้อำนวยการสำนักงานสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดสุรินทร์ มี ความยินดีและก็ดีใจมากวันนี้ที่ได้มาวัดป่าหินกองนะคะเพื่อที่จะร่วมกันประเมินในการสร้างงานประเมินวัดด้วยประเมินโรงเรียนด้วยแล้วก็พอดีมีทางศูนย์กศน.เนี่ยก็ได้เข้ามาอบรมพอดีก็ถือว่า วันนี้นะคะดิฉันก็มาอบรมทุกท่านมาให้ความรู้ทุกท่านเลยดีกว่าเนาะแล้วก็จะได้เจอกันกับท่านอาจารย์นะคะแล้วก็เห็นว่าเราจะใช้เวลาอยู่ที่นี่ด้วยกันไม่นานแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราก็กลับแล้วนะคะ ค่ะวันนี้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาก็น่าจะเป็นวันมาฆปุรณมีนะคะชาวพุทธทั่วทั้งประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นประเทศลาวกัมพูชานะคะ ศรีลังกา ประเทศอื่นๆนะคะที่เป็นชาวพุทธก็จะมีกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาเช่นเดียวกันวันนี้นะคะวัดหินกองก็ได้มีกิจกรรมต่างๆนะคะดังที่คุณครูได้นำเรียนเมื่อตะกี้นะคะว่าการที่เราเข้ามาที่เนี่ยนะคะคือเป็นโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมนะคะแล้วก็เสริมสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เสื้อชมพูตอบได้ไหมคะ นม ตอบได้ไหมมาที่นี่มาทำอะไร ฮะ ยังไม่เข้าใจ นะคะยังไม่เข้าใจแต่ตัวของดิฉันเองเนี่ยนั่งอยู่ตรงนั้นนะกลับนั่งจดได้ทุกคำพูดของคุณครูนะคะของท่านอาจารย์ที่ขึ้นมาให้ความรู้แก่เราฉะนั้นพื้นฐานนะคะพื้นฐานของบุคคลผู้ ที่จะพัฒนาตนเองเลยหรือถ้าเราจะเรียกตามหลักการทางพระพุทธศาสนาว่ามีสมาธิหรือมีสติเกิดปัญญามีสมาธิสติและเกิดปัญญาอันดับแรกเลยนะคะคือเราต้องฟังให้เป็น ทุกเรื่องบนโลกใบนี้ถ้าเราฟังไม่เป็นและไม่ตั้งใจฟัง นั่นคือเราไม่มีสมาธิ เมื่อเราไม่มีสมาธิ การที่เราจะรู้อะไรให้เกิดสติให้เกิดปัญญาต่อไปเป็นไปไม่ได้ พอเวลาถามไป คุณรู้ไหมคะว่าคุณมาที่นี่มาทำอะไร ผมไม่รู้เรื่องเลย คุณรู้ไหมคะว่าฉันพูดไปหมดทั้งชั่วโมงเนี่ย สรุปแล้วคุณสรุปใจความให้ฉันฟังหน่อย ก็สรุปให้ฟังไม่ได้ มันก็เลยกลายเป็นปัญหา ปัญหาของใครคะ ปัญหาของตัวเราเอง นะ มันเกิดปัญหาอย่างไร หนึ่ง นะ เมื่อเราจบการศึกษาไปเราจะไปทำอะไร สอง สังคมชุมชนประเทศชาติต้องพัฒนา ต้องใช้ทรัพยากรก็คือพวกเรา ฉะนั้นถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนต้องมีครอบครัวต้องแต่งงานต้องก้าวเข้าสู่ความเป็นเด็กผู้ใหญ่แล้วก็เป็นกำลังของแผ่นดินต่อไป วันหนึ่งมีคนมาปราศัย วันหนึ่งมีคนมาหาเสียง วันหนึ่งเราได้เป็นผู้ใหญ่บ้าน เราได้เป็นผู้ช่วย วันหนึ่งเราได้ไปสมัครเป็นอาจารย์สอนในศูนย์กศน.เราจะเอาอะไรไปสอนเขา ฉะนั้นความรู้อันดับเริ่มแรกเลยคือฟังให้เป็นนะคะ ตัวของข้าพเจ้าเองนะ เวลาจะสอบส่วนมากเป็นคนที่ขี้เกียจอ่านหนังสือมาก แต่จะใช้เทคนิคกับการอ่านหนังสือก็คือ เวลาเข้าห้องสอบ เพื่อนๆหลายคนที่เขาอ่านหนังสือมาเนี่ย เขาจะเปรยความรู้ เฮ้ย เธอ เขาจะออกอะไร อีกคนหนึ่งก็ถาม อีกคนหนึ่งก็ตอบ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่สงสัยว่าน่าจะออกบท2ว่าด้วยแบบนี้ บท3ว่าด้วยแบบนี้ บท4ว่าด้วยแบบนี้ ไปอีกห้องน้ำคนหนึ่ง เด็กนักเรียนคนหนึ่งก็พูด เฮ้ย รู้ไหม ให้ฉันลอกด้วยนะ อุ้ยไม่รู้หรอกตัวใครตัวมันเนี่ย อ่านหนังสือทั้งคืนเนี่ย หัวข้อเรื่องนี้เรื่องนี้ยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นอะไร นะ ตัวของข้าพเจ้าเองเวลาเข้าห้องน้ำจะพยายามฟังสิ่งที่มันอยู่รอบกายตัวเองว่าเขากำลังพูดอะไร และตั้งใจฟัง เมื่อตั้งใจฟังปรากฏว่าเวลาเราเข้าห้องสอบอ่านอะไรออกมา เอ๊ะ ไอ้นี่มันพูดอยู่หน้าห้องน้ำนี่หว่า พอเราอ่านไปตัวที่สอง อ้าว ไอ้นี่มันพูดถึงตัวนี้นี่หว่า อ่านไปตัวที่สาม อ้าว ไอ้นั่นมันเพ้อออกมาเป็นแบบนี้นี่หว่า ปรากฏว่าคนที่ไม่ได้อ่านหนังสือหรือเป็นคนที่ ไม่ค่อยฉลาด เอาพูดง่ายๆเนาะ ไม่ค่อยฉลาด สอบได้ พี่เองพี่จบด็อกเตอร์มาเพราะกศน.นะหนู พี่เรียนกศน.ม.4 ม.5 ม.6 แต่ว่าพี่จบแค่ม.3 สายสามัญ แล้วหลังจากนั้นปุ๊บพ่อแม่ก็ไม่มีปัญญาส่ง เพราะว่าพ่อแม่เป็นคนยากจน ก็เลยบอกว่าอ้าวจบม.3 แล้ว แล้วแต่ใครจะไปทำงาน การและกัน จากการที่เราเป็นเด็กแล้วเราเป็นคนที่เกเรเรื่องเรียนในสมัยนั้น อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ปรากฏว่าไปไหนก็เอาตัวไม่รอด ก็ไม่กล้าไป แต่คนอื่นเขาไปกันหมดแล้วใช่ไหมคะ ไปทำงาน ไปไม่เป็นกับเขา กระโดดไปที่วัด พี่พราหมณ์ก็เลยได้ไปอยู่ที่วัดเขาศาลามา 4 ปี ไปอยู่กับท่านเจ้าคุณเยือน ไปอยู่แบบไม่รู้อะไรไม่ได้ พอไปอยู่กับพระสิ่งที่คุณจะต้องทำคือตื่นตีสาม สวดมนต์เช้า สวดมนต์เย็น ทำความสะอาดวัดล้างห้องน้ำ แล้วต้องตื่นอยู่ที่วัดเขาศาลาต้องหุงข้าวตั้งแต่ตีสาม เพราะเขาหุงข้าวกับหม้อกระทะใบใหญ่ๆ มันไม่ได้มีไฟฟ้าอยู่บนภูเขา ฉะนั้นการที่เราไปอยู่ ที่นั่นมันจึงขี้เกียจไม่ได้ กลายเป็นว่าเราทำงานไปแบบไม่รู้ตัว ทีนี้พอเวลาได้อยู่เป็นปีที่4แล้ว พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณเยือน เจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ฝ่ายธรรมยุทธ์ก็บอกว่าเองอยู่แบบนี้ไม่ได้ ต้องลงไปเรียนหนังสือแล้วอนาคตของเธอเนี่ยต้องไปข้างหน้า จะอยู่แค่นี้ไม่ได้ ถ้าพ่อแม่เองตายไปนะเองจะเอาตัวไม่รอด ฉะนั้นต้องไปหาวิชาความรู้ ก็เลยพาขี่รถตู้ลงมาจากวัดเขาศาลา เอามาฝากไว้อยู่ที่วัดป่าโยธาประสิทธิ์ ตำบลนอกเมือง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ทุกวันนี้นะ พี่พราหมณ์ก็เลยมาอยู่ที่นั่นตั้งแต่พ.ศ. 2538 จนมาถึงทุกวันนี้อยู่ในวัดไม่มีเวลาไปหาผัวกับเขา อยู่แต่ในวัดนี่แหละ ทำแต่งานเรียนแต่หนังสือ นะคะ เสร็จแล้วเราก็เลยไปเรียนกศน.เหมือนพวกคุณนี่แหละ ไปเรียนกศน.เพราะกศน.จึงทำให้เราไปต่อในระดับปริญญาได้ เพราะกศน.จึงทำให้ เรามีเงินเดือนเดือนมากกว่า 40,000 ถึง 50,000 บาท เพราะกศน.ถึงทำให้ฉันจบด็อกเตอร์ เพราะกศน.ถึงทำให้ฉันไปต่างประเทศ ปีปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า 6 ประเทศ เพราะกศน.ถึงทำให้ดิฉันขึ้นรับรางวัลจากองคมนตรี ปีละ 2 ครั้ง ต้นปีกับท้ายปี วันที่ 21 ที่ผ่านมาก็เพิ่งรับโล่รางวัลจากนายอำพลเสนานรงค์องคมนตรีในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่กรุงเทพ ประธานมอบรางวัลให้เป็นเกียรติยศนะคะ ฉะนั้น เราก็เลยได้ขึ้นรับทุกปีทุกปีได้เข้าเฝ้า เชื้อพระวงศ์ทุกปีทุกปีได้รับเสด็จทุกปีทุกปี เพราะการศึกษา ฉะนั้นอย่าดูถูกกศน.ที่คุณเรียน เพราะนั่นคือเขาให้ช่องหรือให้โอกาสกับการที่จะพัฒนาแต่ละคนขึ้นมา แล้วไปสู่อนาคตที่ดี ถ้าไม่มีกศน.ก็จะไม่มีดิฉันมายืนพูดอยู่ตรงนี้ เพราะจบแค่ม.3 ใช่ไหม ไม่มีปัญญาเรียนต่อม.4 ม.5 ม.6 ไม่มีปัญญาเรียนเพราะพ่อแม่ยากจน ฉะนั้นจึงขอบคุณกศน.
ตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันนี้ได้ดีเพราะกศน.ใครบอกว่าคนจบกศน.ไม่ได้ดีไม่ใช่ อย่าไปฟัง ดูตัวอย่างด็อกเตอร์ ดูตัวอย่างตำแหน่งรองผู้อำนวยการ ดูตัวอย่างเงินเดือน และดูตัวอย่างไปต่างประเทศ ดูตัวอย่างขึ้นรับรางวัล ดูตัวอย่างนี้แล้วคุณจะเข้าใจว่าจบกศน.ไม่ใช่เรื่องเล่น มันเป็นเรื่องจริง ฉะนั้นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ดังที่ข้าพเจ้าได้พูดให้ทุกท่านฟังเมื่อตะกี้แล้วว่า ถ้าคุณฟังไม่เป็นปัญญาคุณจะไม่เกิด ถ้าฉันขึ้นมายืนพูดอยู่ข้างหน้าของคุณ แล้วคุณไม่ตั้งใจฟังในสิ่งที่ฉันพูด เพราะสิ่งที่ฉันกำลังพูดให้คุณฟังคือ มันเป็น learning by doing คือประสบการณ์ที่ฉันตรากตรำ ร้องไห้ เดินทาง ท้อแท้ ยากจน และหิวข้าว ฉันเคยเดินทางตั้งแต่ฉันจบม.3 มา ฉันกำลังเล่าเรื่องของฉันมา จนฉันมายืนอยู่ในจุดตรงนี้ ฉันจึงเรียกเหล่านั้นว่าประสบการณ์ แต่ประสบการณ์ความยากลำบากของฉันในสมัยนั้น มันจึงทำให้ฉันมีความสุข มีความสมบูรณ์ มีความรู้ มีความสามารถ และมีงานทำในปัจจุบัน เพราะเราฟังให้เป็น ฉะนั้นไปวัดก็ต้องฟังให้เป็น ไม่ใช่จะไปเอาของวัด ไม่ใช่จะไปเอาข้าวสุกข้าวสวย ไปโรงเรียนก็ต้องไปให้เป็น ฟังให้เป็นว่าครูพูดอะไรออกมา เพราะสิ่งที่ครูพูดนั่นคือความรู้ ฉะนั้นเวลาตัวของข้าพเจ้าเองเนี่ย เวลาไปเรียนนะคะ จะไม่นั่งข้างหลังเลย แสลงแปะนั่งข้างหน้านี่แหละ เพราะเวลาอาจารย์ถามเขาไม่ถามคนข้างหน้า แล้วก็จะถามคนข้างหลัง แต่พอเวลาแจกเงินได้ก่อน พูดอะไรได้ยินก่อน ทำอะไรได้ก่อน ได้แสดงวิสัยทัศน์ได้อะไร ได้ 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 ได้ก่อนเขา ไม่มีเสีย มีแต่ได้กับได้ ถ้าเรามีวิชั่นในการมองว่านั่งข้างหน้าแล้วคุณจะได้อะไร แต่ถ้าพอเวลาปฏิบัติธรรม โน่นหนีไปวิ่งนั่งข้างหลัง เพราะไม่อยากนั่งข้างหน้า แต่พอเวลานายกจะมาแจกเงิน มาตั้งแต่ตี 3เอาข้างหน้าเลย คนข้างหลังพยายามแหย่กันมาข้างหน้า เพราะนั่นเห็นเป็นประโยชน์ ฉะนั้นสิ่งที่มีค่าที่สุดในโลกมนุษย์ใบนี้คือปัญญา มีปัญญาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสน จะตกถิ่นฐานใดก็ไม่อดตาย ตัวเองได้เชื่อและประจักษ์มาแล้ว ฉะนั้นเขาบอกว่าอาจารย์ทำไมเก่งแท้ มานั่งอยู่แป๊บเดียวก็พูดได้เป็นตุเป็นตะ เอาก็ฉันฟังว่าครูเมื่อตะกี้เขาพูดว่าที่นี่เขามาอบรมคุณธรรมจริยธรรม เขาต้องการให้เด็กนักศึกษาของเขามีคุณธรรมจริยธรรม แล้วก็มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ คุณลักษณะอันพึงประสงค์มันมีกี่ข้อคะ ฮะ อะไรนะ 11 ข้อ นี่คือคนฟังเป็น ฟังเป็นเขาจะตอบได้ ฟังเป็นเขาจะตอบได้ แต่ถ้าฟังไม่เป็น ตอบอะไรก็ไม่ได้ ดูอะไรก็ไม่ชัด ฉะนั้นคนมีปัญญา เวลาเขามองไปที่ก้อนหิน เขารู้ว่ามันจะสร้างเงินให้ตัวเองได้ยังไง คนมีปัญญามองไปที่ผ้าไหม เขาก็เลยทำ เขาจะทำยังไงให้ผ้าไหมมันมีค่า ผ้าไหมมีค่าได้เพราะอะไรคะ 1 การยกลาย 2 ตะกอใช่ไหม ตะกอมาก ค่าของผ้าก็จะมาก ฉะนั้นสมัยแต่ก่อนเขาทำได้แค่2ตะกอ แต่พอมาทุกวัน 22 ตะกอ 40 ตะกอ 30 ตะกอ จนเป็นพันตะกอ ผืนละเป็นแสนบาทก็มี ฉะนั้นค่าของผ้าไหมมันอยู่ที่ตะกอกับลาย ฉะนั้นคนที่ทำไหมได้ เขาก็ต้องพัฒนาความคิดตัวเองว่าจะออกลายไหมยังไง ให้เขาขายได้แปลว่าไม่กระจอกเลย ยิ่งใครพัฒนาลายอะไรออกมาแปลกๆแล้วสวยงาม เฉพาะลายโฮลนี่เป็นลายของจังหวัดสุรินทร์นะ ลายพนมบะนี่นะคะ ลายโฮลบล็อกโฮลสไลนี่ ขายมาตั้งแต่กู่สังกะสายาสังกะสีจนถึงทุกวันนี้ คนขายผ้านี่รวยเอารวยเอารวยเอาแล้ว นั่นคือคุณลักษณะอันพึงประสงค์มองไปที่ไหมทำยังไงให้เป็นเงินเป็นทอง มองมาที่ศาลาการเปรียญแห่งนี้ทำยังไงจะให้เป็นเงินเป็นทอง พระเดชพระคุณหลวงพ่อเก่งมากเลย สามารถพาคนมาอบรมคุณธรรมจริยธรรม มีบุคคลเข้ามาอาศัยในพื้นที่ เกิดคุณประโยชน์ เกิดบทบาท เกิด Impact Factor สังคมชุมชนก็จะรู้จักวัดหินกองนี้มากขึ้นก็จะเดินทางเข้ามาใช้ประโยชน์มากขึ้นนะคะ มองไปที่ทองคำ ทำยังไงให้มันเกิดค่า ตอบ ถ้าทองคำอยู่เป็นก้อน กับทองคำที่ตีเป็นลายสวยๆ อันไหนค่ามากกว่ากันคะ อยู่ที่ลายใช่ไหม ฉะนั้นคนถ้าไม่มีลาย มันไม่มีค่า จำไว้เลยค่ะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ของมนุษย์คือต้องพัฒนาตัวเอง ให้มีความคิด มีวิสัยทัศน์ มีสติและเกิดปัญญา จึงสามารถเอาไปสร้างสรรค์ประโยชน์ได้ แม้แต่ไปไถนาก็ยังต้องใช้ความเชี่ยวชาญใช่ไหม มันไม่ใช่ว่าไถเฉยๆหลับหูหลับตาไถได้ ฉะนั้นตัวสติกับตัวปัญญาจึงเป็นของคู่กัน ฉะนั้นในฐานชั่วโมงตรงนี้นะคะ ข้าพเจ้าก็ให้ได้เพียง2 keyword หรือ2คำสำคัญก็คือว่าคุณต้องฟังให้เป็น ฟังให้เป็น ถ้าวิเคราะห์ออกไปได้2คำก็คือตัวสติแล้วมันจะเกิดปัญญา ถ้าคุณไม่มีสติแล้วปัญญามันไม่เกิด เพราะสิ่งที่ฉันพูดคือคุณฟังแล้วไม่เข้าใจ หรือเรียกเป็นภาษาทางการว่าฟังไม่เป็น ถูกไหมคะ ฉะนั้นเราไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เขาจะประชุม เขาจะ ให้โอกาส เขาจะพัฒนา หรือช่วงที่เราเข้าไปเรียนหนังสือ สิ่งที่จำเป็นและสำคัญมากในทักษะของการเรียนหนังสือคือ คุณต้องฟังให้เป็น ถ้าคุณฟังไม่เป็น จบออกมาแล้วเอาตัวไม่รอด ฉะนั้นเราโชคดีที่ประเทศไทยของเรายังมีศูนย์กศน.แต่ประเทศอื่นเขายังไม่มี เขายังเปิดโอกาสให้กับคนที่ ไปใช้เวลาข้างนอกมาก โอ้ มีลูกมีผัวกับซ้ำนั่นซ้ำนั่น วอนะนาเนาะ เธอยันจนาเนาะ มีคุณวุฒิพอที่จะเข้า ทำงานโรงแรมได้ เดี๋ยวนี้จะเข้าโรงแรมก็ต้องมีคุณวุฒิการศึกษา จะไปเป็นยามก็ขอคุณวุฒิการศึกษา จะไปทำงานอะไรก็ถามหาคุณวุฒิการศึกษา เพราะถ้าไม่มีคุณวุฒิ มันเป็นตัวชี้วัดของคุณได้ไหมว่าคุณเป็นคนรู้อะไร ได้ไหมคะ ไม่ได้ ฉะนั้นคุณวุฒิของการศึกษามันจึงจำเป็นและสำคัญของความเป็นมนุษย์ แม้แต่คุณเป็นควายอ่ะ ควายไถนาไม่ดีเขาก็ไม่เอาไปไถนา ใช่ไหม เขาเอาไปทำอะไร ก็เอาไปฆ่าทิ้งแค่นั้นแหละ เลี้ยงไว้ทำอะไร ก็เลี้ยงเอาไว้ขายนั่นแหละควายกับหมูใช่ไหมคะ เป็นอย่างนั้น ฉะนั้นถ้าเกิดมาเป็นคนเกิดได้ครั้งเดียว มีปัญญาให้คุ้ม อ่านหนังสือให้มาก มีที่ไหนอบรมคุณธรรมจริยธรรมเพื่อนแต่ละคนไม่มาไม่เป็นไร
นักเรียนเขากราบเขาไหว้เป็นไหม
เดี๋ยวฉันจะมา
เขากราบไหว้เป็นไหม
มาแล้วตั้งใจฟังซิ
เดี๋ยวกราบ
ฟังแล้วได้อะไรเพราะคนที่มาพูดเนี่ยเขาจบด็อกเตอร์
ได้ ทดสอบ เราก็ฝึก กราบพระ
เขามีประสบการณ์เขาผ่านอะไรมา
ครูบาอาจารย์
เขาก็ร้องไห้เป็นเหมือนคุณ
จะได้ไม่ง่วงนอนเขาง่วงนอนได้
เขาก็ยากจนเหมือนคุณ เพราะเขายากจนเขาจึงต้องถีบตัวเอง
ถ้าจะไหว้พระ
เพราะเขาไม่มีอะไรเขาจึงต้องพยายาม เพราะเขาโง่เขาจึงต้องพยายามพัฒนาตัวเองเพราะถ้าเขายังโง่หรือถ้าเขายังบอกว่าผมไม่รู้ครับ
ดีค่ะนักเรียน ชมโรงเรียน ว่านักเรียนเก่งมากนักเรียนแถว
ผมไม่รู้ครับ ผมไม่รู้ครับ วันหนึ่งใครเขาจะเอาไปทำเมีย มีแต่หน้าตาสวยๆ สมองเป็นขยะ นี่เขาไม่เอาไปได้ ใช่ไหมคะ เราจึงเห็นมีปัญหาสังคมเกิดขึ้นเยอะแยะ เวลาผู้ชายแต่งงานกับผู้หญิงไป สิ่งที่เวลาผู้ชายเขาเหนื่อยหน่ายกับผู้หญิง แล้วเวลาเขาดูถูกมา เขาจะดูถูกมาว่ายังไงคะ
ถ่ายรูปไว้เลยก็ได้ค่ะ
อี ปนนอกปนนอกเหย สำนันสำนันล่ะ นะ นี่ แต่ถ้าสมมติเราไปคุยกันกับผู้หญิงคนนี้ ผู้ชายคนไหนมารักมาชอบ อุ้ยผู้หญิงคนนี้ทำไมเขานิสัยดี มารยาทงาม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และเขาเป็นคนเก่งคนฉลาดทำมาหากิน มองอะไรเป็นเงินเป็นทอง มองอะไรเป็นความสำเร็จ มองอะไรมีแต่ประโยชน์ มีแต่คุณค่า ไม่เอาเวลาไปนินทาใครให้เสียสมอง มีแต่เวลาพัฒนาตัวเอง มีแต่เวลาเอาความรู้ มีแต่เวลาที่จะต้องไป ต้องไป ต้องทำ ต้องทำ ผลสรุปแล้วคุณภาพชีวิตของเขาก็ย่อมแตกต่างจากคนอื่น ใช่หรือไม่ ใช่ ฉะนั้นใครพัฒนาตัวเองมากก็ได้โอกาสมาก วันนี้มาพูดเนี่ย 1 ชั่วโมงได้ไปแล้ว 3,000 แต่ก่อนทำได้ไหม 3,000 เออ ไม่ได้นะ นั่งทอผ้านะผืนหนึ่งนะถ้าตีเป็น2ตะกอน่ะ900 1,100เองข้าพเจ้ามาพูดตรงนี้แป๊บเดียวได้ 3,000 อยากเป็นไหมอยากได้ไหมถ้าอยากได้เขาทำยังไงนั่นเราต้องถามนะคนที่เขาประสบผลสำเร็จเขาทำยังไงเขาถึงได้อย่างนั้นคนเขาพูดภาษาอังกฤษได้เขาทำยังไงเขาถึงพูดได้คนที่เขาไปต่างประเทศได้เขาทำยังไงเขาถึงไปได้คนที่เขาจนๆทำไมเขาเรียนจบด็อกเตอร์ได้เขาต้องมีวิธีของเขาแหละเดี๋ยวจะเสียเวลาไปนั่งถามเขาหน่อยเขาจึงบอกว่าคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหา ผล แต่ถ้าคบกับคนจนคนจนมันก็พาไปหาเหตุ เหตุต้องเสียเงินใช่ไหมนั่งคุยกันโอ้ยเหนื่อยแล้วซื้อเหล้าให้กินหน่อยสิเว้ยพูดไปสักพักหนึ่งไปหาลาบก้อยซอยแซ่ให้กินหน่อยนั่นหาแต่เรื่องเสียเงินและไอ้อยู่กับคนนั้นทั้งวันสิ่งที่มันพาพูดคืออะไรคะเหตุมีแต่เรื่องจนๆเพราะคนจนมันไม่รู้จักความรวยมันไม่รู้ว่าอะไรคือปัญญามันไม่รู้ว่าอะไรคือพัฒนามันไม่รู้ว่าบ้านเมืองชาวโลกเขาไปถึงไหนเพราะมันไม่รู้เรื่อง ฉะนั้นคบกับคนแบบไหนมันก็เป็นอย่างนั้นอันนี้คือความจริงที่นักปราชญ์ราชบัณฑิตได้ทิ้งเอาไว้ให้เราก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ เอาอะไรต่อไหมคะ
ค่ะ ในนามตัวแทนนักศึกษากศน.ตำบลทุ่งมนนะคะ ก็ขอขอบคุณท่านดร.ยโสธารานะคะสิริประภากรนะคะ ที่มาเป็นวิทยากร เสริมนะคะ ให้ความรู้ของเราในวันนี้เป็นยังไงคะ ฟังแล้วซาบซึ้งไหมคะ ซาบซึ้งมากเลยใช่ไหมคะ นักศึกษาตอนแรกแบบว่า ยุกยิกยุกยิก พอได้ฟังท่านดร.เป็นยังไงคะ นิ่งเลยเนาะ ค่ะก็